สวัสดีจ้า ทุกคนวันนี้ฉันมีเมนูเด็ด บัวลอยจ้ะ นี่มีทั้งแบบพริกเกลือแบบน้ำแล้วก็แบบผง นี่ ให้ชิมให้ดูนะครับ มา เขาต้องกินน้ำด้วยใช่ไหม
อืม สดเขาต้องสดจังไหน
น้ำลายแตก
แต่กูขี้คร้านนี่แหละกูเลยก็ขี้คร้านกูแทะเม็ดนี่แหละ การกินตะกร้อนี่แหละ
ดู เมนู ของคนเก่งเป็นอย่างนี้แหละ ถึงเข้ามาต้องหาของเปรี้ยวๆเนี่ย <laughs> เมนูของคนเก่ง เมนูของคนสู้ชีวิต นี่ อันนี้แบบนะแบบแห้ง นี่มันเยอะ มันแบบเวลามันกัดเข้าไปมันฉ่ำ
สดเลย
เออเลยค่ะเนาะ เพราะแต่เขาไม่ตักทิ้งแหละ
อืม ตะกร้อไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ดิ แซ่บอะ ถ้าบางต้นมันจะเปรี้ยว
เข้าบ้านสารพี
เนาะ จี๊ดนะ
อืม ไอ้มันออกอมหวานอมเปรี้ยวอยู่แบบ คือ
นี่ กินให้ดูคำหนึ่ง
แต่กูขี้เกียจหั่นเม็ดออกนี่แหละ
ตอนเล็กน้อยก็ขายแต่ต้นหวาน
เออ
ตะข้อหวานนี่นะ
อืม
มีอะไรอยู่วะ
นี่
นี่ รสนี่แหละบางต้นมันจะจี๊ด นะครับ
มันบางต้นมันจะเปรี้ยวไปเลยเนี่ยมันฉ่ำเด้
ใช่ เวลา
หวานฉ่ำ
เราปีนต้นไม้
มันออกฉ่ำๆไม่เปรี้ยวมัน
โอ้ยก็กินไปเถอะจะมานั่งแคะอยู่
เอาจริงๆดิ
เออ
ไม่ชอบเห็นเม็ดนี่ต้องทำอย่างงี้
เออคือมีคนคนหนึ่งแกะเม็ดออกก่อน
นี่ เออ ชอบทำแบบนั้นเด็นี่แล้วก็ อย่างงี้ไงก็คือเนี่ย
อือหือ
อืม
โคตรเลย
เนี่ย
แต่ข้
แล้วนั่นขี้คร้านเห็นเม็ด
อบ้านตาพี่เลยฮันเดียว
ถือพริกป่นคนละถุงขึ้น
<laughs> นั่งกินบนโต๊ะ
กิ่งใครกิ่งมัน
มันนอกอ่ะ
<laughs>
เอา
เอาแบบนั้นเขาทำจริงแต่ก่อนนะ
เออ
อุ้ย ของแซ่บ
นะ ติดใจบัวลอยจังนาง
เป็นไงล่ะวะเนี่ย
ว่านยอง
นี่บริษัทที่จะซื้อหมด
อืม
<laughs> อีกขั้นเห็นเม็ดออกนี่แหละ
ตอนเป็นน้อยๆกินหนึ่งเม็ดเลยเด้อ
เออแต่ก่อนก็กินอยู่ก็แต่ว่าพอข้าวนี้มึงเอ้ย
กินเสร็จแล้วทำไงรู้ไหม
อืดทั้งชิบหายท้อง
นี่ แกะอันนี้ไปทำตุ้มหู
แล้วก็
โอ้กว่าจะทำลืมแล้วทำไง
แกออก
แต่ก่อน
เดี๋ยวเลย
คบไปดาเคี่ยวไปดาเกนเวียนหัว
อืม
เม็ดตะโคน่ะ ทำตุ้มหูจะใส่ก็เจ็บเจ็บจะก็ใส่เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เอาสมัยก่อนมันไม่มีเนาะก็ต้องทำเลยเนาะ
อยากทำ
มันต้องเม็ดใหญ่กว่านี้แต่ก่อนเนาะเม็ดใหญ่ๆโดยหาเม็ดใหญ่ๆแล้วก็
กัดนี่กัดเปลือกมานี่ เปลือกเม็ดนั่นนี่กัดกันเวียนหัว อยากได้ตุ้มหู
เออ
สมัยก่อนมันหาไม่ได้อะไรอะไรมันแตกเห็นไหมน่ะ
แตก
อะไร
เม็ดมันแตกเตะมันแตก
ไหนพี่ลองทำตุ้มหูให้เมียหน่อย
ได้ค่ะ
มึงหาเม็ดใหญ่ๆเลย
มาอีกจะเอาที่นี่จะควบ2 เม็ดนะ เดี๋ยว up level up level up level
2 เม็ด อร่อย 2 เม็ดอร่อย 2 เม็ดมันจะได้เนื้อเพิ่มขึ้น
แต่มันต้องไอ้คายเม็ดไหม
ขายคือเก่าด้วย
ถ้ามึงไม่คายมึงกลืนเข้าไปนะมึงจะได้รู้
ถ้าแกงกลืนเม็ดเนี่ย ซดเอาซดเอานะ
มึงจะได้รู้รสชาติว่าอิ่มอิ่มตะขอเป็นยังไง
<laughs> ไม่อิ่ม อิ่มนานได้
เออ
ซัดจนอิ่มเลย2 เม็ดค่ะ
อิ่มเม็ดตะขอนะมึงเคยเห็นไหมอิ่มเม็ดตะขอ
ไม่ อือหือ
ช้ำๆ พอดีแบบเนี้ย
อือหือ
ไม่เปรี้ยวเหรอ
ไม่
อืม
อร่อยดี
อร่อย
แม่งไม่เปรี้ยวเลยว่ะ แซ่บ แต่กูเบื่อตรงคือกูไม่อยากเห็นเม็ดเนี่ย
เลยลองคิดค้นตะข้อไล่เม็ด
มันไม่คิดอยู่ไหน
ทำให้เนื้อเหมือนลำไยนะ
ไม่มี
โอ้นี่เนื้อเยอะนะนี่อันนี้ถือว่าเนื้อเยอะเนี่ย
ตะขอพันธุ์ใหม่
อืม
เม็ดเล็กเนื้อเท่าลำไยนะ
อร่อย
รสชาติแซ่บ
อีกคำหนึ่งคำหนึ่ง มาเด้อใครหิว
น้ำลายคนดูเขาน้ำลายไหลหมดเลย
อืม พอ เดี๋ยวพวกแกจะลงคนดูจะลงหิวตามเนี่ย โอ้โหมันแซ่บสดน้ำพริกนี่เนาะ เชื่อไหมว่าฉันไม่ท้องเสียดอก เพราะร่างกายยังขาดวิตามินซีหลาย
<laughs>
จริง ไปแหละบ๊ายบายค่ะ